สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่ วันนี้อยู่บ้านครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติ วันนี้ผมจะทำ
กวางตุ้งน้ำมันหอย
สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับใน
เอานี้ดีกว่านี่ผักกวางตุ้ง อันดับแรกเราต้องล้างผักให้สะอาด เนี่ยผักกวางตุ้งเนี่ยพี่น้องเขาเรียกว่ากวาง ส่งมาจากเมืองนอก แต่ที่ปลูกในประเทศไทยก็เรียก ก่อนจะลงมือทำเรามารู้จักกันก่อนวัตถุดิบมีอะไรมั่ง มีน้ำมันหอยน้ำมันงา น้ำมันพืชหัวเทียมสับซีอิ๊วขาวเกลือน้ำตาลทรายแป้งมันน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำซุปและ ก่อไฟ ตั้งกระทะใส่กวางตุ้ง เอาลำต้นใส่เพราะว่ามันจะสุกช้ากว่าปลาย แล้วปิดฝาไว้ เสร็จแล้วผักกวางตุ้งน้ำมันหอย อร่อย อร่อยจริงๆ
กวางตุ้งเน้นๆ พ่อเอาที่ชาร์จแบตไปไหน
ขอบคุณครับ